อ่ะขอเจริญพรนะโยมโยมวันนี้ก็มีโยมเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีและก็โยมโยมที่มาที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนอันนี้คือคนยกกระเบื้อง อ่ายกกระเบื้องนะเป็นยูทูบเบอร์ด้วยเป็นคนงานด้วยเป็นคนวัดด้วยสังฆริวัดด้วยและก็เป็นสะพานบุญด้วย เนื่องด้วยมีโยมถวายกระเบื้องให้กระเบื้องทางมีทั้งกระเบื้องมุงหลังคากระเบื้องปูพื้นก็ได้รับ ผู้ใจบุญก็คือโยม ชมพู่นุชและก็โยมเพ็ญพิสุทธิ์ ก็ได้ถวายกระเบื้องมาให้พระอาจารย์เอาไว้สร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมโยมก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะ อ่าอยู่นี่ด้านหลังนี่นะเดี๋ยวเราก็โอ้โหโยม เต็มคันรถหนึ่งนะแล้วก็รถกระบะก็ใส่กระเบื้องอีกเพราะฉะนั้นแล้วพระอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะโยมนะอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปขนลงเนาะอ่าไปอ่าอันนี้ยูทูบเบอร์อยู่ช่องไหนนี่
ครับผม อ่าช่องกบสายป่าครับผม
กบสายป่าอันนั้นแหละ
ต้มเบียดครับ
ต้มเบ็ดเออขอให้ปังๆนะ
ครับผมสาธุครับพระอาจารย์ครับผมสาธุครับ
สาธุไปเดี๋ยวเรา หน้าเนี่ยโยมนะคนเรานะ อย่าเพิ่งตัดสินใจคนในภายนอก
ครับ
เห็นหน้าตาโหดๆ
ครับผม
แต่จิตใจงดงาม
ครับผมโอสา
โอ้สาธุนี่อ้าวอันนี้อันนี้มาด้วยกันใช่ไหม
มาด้วยกันครับผม
มาด้วยกันเนี่ยคนติดตามกี่ล้านแล้วตอนนี้นะ
อ๋อตอนนี้คนติดตามอยู่สามหมื่นครับผม
โอ้ย
<laughs> ยังไม่ถึงล้านครับผม
ขอให้ถึงล้านนะอันนี้เท่าไหร่แล้ว
ครับผมสาธุ
ขอให้คนติดตามถึงล้านนะสาธุอ่าไปเดี๋ยวเราไปอ่าขนกระเบื้องลุยงานนะ
ครับผม
อ่าอนุโมทนาสาธุบุญกับโยมตะและก็แฟนโยมตะเนาะ อ่าสาธุไปเดี๋ยวเราลุยงานต่อ
อ่าผมขอก่อนครับผมอยากได้บุญแห้งแล้วครับผม
โยมโยมมาทำความสะอาดตรงนี้แป๊บ
ตั้งแล้วครับผมคือตอนนี้อยากได้บุญแห้งแล้วครับตอนนี้
อ่ามาทำความสะอาดตรงนี้ก่อน อ๋อขอให้งานปังๆมา
ใช่ค่ะ
อ่า
มัน เขาเลือกขายอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วเขามาสร้างหอเขาว่าไม่ไม่ต้องจ้างคนงานไม่ต้องคนเขาเลยเนาะ
อ๋อ อ่าได้ได้
มามามาตั้งแต่เช้านี่มาเฝ้าเอาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะเลย มามามาถ่ายยกบุญโดยเฉพาะเลยครับ
อ่าสิเป็นมือกล้องให้
ไฟแช็กนี้มาเลยมาเลย ไปที่นั่นเลยแม่สุด แม่สุดมาตรงนั้นเลยนั่นแหละ มันด้านหน้าเลยด้านหน้าแล้วไม่มีใครเลยมีแต่เราแล้ว เออน่า ไปทางให้ลงไปได้
พี่น้องครับ การทำบุญนี่บ่แม่นธรรมดาเลยครับ ก็เมื่อยนึงเด้ครับแต่ว่าก็ดีใจเลยครับที่ได้มาเฮ็ดซอยท่านพระอาจารย์เพิ่นครับ
ปิดแล้ว นี่พาปิดแล้วอ่ะ
พระอาจารย์เพิ่น
จับไว้ในผล
มาคุมงานเองเลยครับนี่ นี่คือพระอาจารย์ลินครับ
อ่าสาธุสาธุ ปังๆเด้อ
หอยว่าคอมันทำกระเดือกอะไรกันเลยโอ้ยยอดเลยล่ะ
โอ้เดี๋ยวที่
แตกกับผูได้
ไอ้ต้องหันมาทางนี้ครับไอ้ไอ้ต้องหันหลัง
เออหันหน้าให้
เออ
เออ
เขากล้องเขากล้องก็
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
บ่แม่นนี่มันมันสิได้ย้ำให้กันถือจังซี่
ฮะ
เออเอา
เออ
ว่ามาให้เขาฟังนิดนึง
ยังจะสร้าง
ก็ยังกระสัง
เบิ่งเสือไฟโรด
ของแท้เนาะ
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดเสือใหม่อยู่
ผมตัวหนึ่งนะ
ถอดไหมครับเออ
<laughs>
คนไทยเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ถอดเดี๋ยวนี้ครับ
งวดที่ซื้อสองร้อยสองพันเนี่ยเนาะ
ตัวละสองพันไม่ใครต้องการ
โอ้ผมขอพี่ครับ
แม่นบ่
ครับผม
อ่า
โอ้พี่ก็ให้รถอยู่เข้าตัว
กล้าขอกล้าให้รถเป็นอย่างนี้ลูกหลานขอแต่ว่าเป็นผู้อื่นผู้ไก่ซะดินี่
อืมแม่นบ่ อัน
พอดีข่อยศพแล้วอันเนี้ยซักน้องเนี่ย